สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวเองนะฮะผมอู๊ดนะครับใช้ช่องในการทำนายว่าอู๊ดซูมชะตาวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานในส่วนของช่องตำหนักดวงวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อความชัดเจนของคนที่เกิดวัน วันอาทิตย์นะโดยปกติแล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปัญหาเรื่องของความรัก แต่ว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วคนวันอาทิตย์เองมักจะมีปัญหาหนักๆตอนช่วงอายุสามสิบเจ็ด อายุสามสิบเจ็ดจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะหนักในเรื่องของการงานการเงินและวุ่นวายในเรื่องของญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวเราไว้เป็น เป็นเรื่องวันข้างหน้าที่จะมาชี้แจงเรื่องของเอ่อโอกาสจังหวะชีวิตในการดำเนินของคนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมเอ่อขอโอกาส พูดคุยในเรื่องของ ความโดดเด่นเรื่องการทำงานของคน ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะคนเกิดวันอาทิตย์ปีวอกของเรานะครับถือเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในบางเรื่องสูงมากมักเป็นคนที่ต้องต่อสู้ด้วยลำแข้งตัวเองนะครับมีคนอุปถัมภ์บ้างแต่นะภายใต้หวังผลประโยชน์เวลาเจอปัญหาหนักๆในหน้าที่การงานของคนปีวอกเนี่ยจะต้องออกในแนวของคำว่าสู้ยิบตาถ้าคุณสู้คุณผ่านคุณมีโอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโตได้นะครับไม่เหมาะเลยนะครับกับการธุรกิจส่วนตัวไม่เหมาะเลยเพราะว่าการทำธุรกิจส่วนตัวและการลงทุนเดี๋ยวมีโอกาสที่จะรุ่งเรืองเดี๋ยวก็มีโอกาสตกต่ำคือเดี๋ยวรวยเดี๋ยวเจ๊งว่างั้นนะส่วนใหญ่จะพังเพราะตัวเองกับคนใกล้ตัวที่เราไว้ใจมากๆนะคนเหล่านี้รวมตัวเราทำให้งานการของเราเสียและที่ที่สำคัญในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีวอกวันอาทิตย์นะฮะส่วนใหญ่มักจะทิ้งการทิ้งงานเวลามีปัญหาส่วนตัวเข้ามาในส่วนของคนเกิดวันอาทิตย์ปีวอกนะโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีทรัพย์สินที่ดินมากแต่หากมีความรู้น้อยก็ดีหรือว่าไม่เด่นในความสามารถก็ดีมักจะไม่เอาฐานใช้ว่าขี้เกียจดีกว่าแล้วก็มักจะย้ายถิ่นฐานค่อนข้างบ่อยชีวิตมักจะอยู่แบบขึ้นขึ้นลงลงหลายๆครั้งในชีวิตนะครับ เรามาดูในส่วนของคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีระกาเขาเรียกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีระกาจะเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งในชีวิตมักไม่ขาดผู้ช่วยเหลือหรือคนที่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการทำงานลงทุนหรือทำธุรกิจในส่วนตัวนะมักประสบความล้มเหลวหรือมีปัญหาและก็ไปไม่รอดในเวลาที่ไม่นานนัก ส่วนที่เหมาะเขาล่ะฮะก็เป็นในส่วนของงานราชการหรืองานบริษัทใหญ่โตที่มีความมั่นคงถ้าเขามีความรู้ดีมีความสามารถสูงนะฮะโอกาสที่เขาเป็นผู้นำหรือเป็นใหญ่เป็นโตในสายงานเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากสำหรับตัวเขาเลยระวังในเรื่องของเมื่อเป็นใหญ่เป็นโตแล้วเนี่ยมักจะทำอะไรที่มันผิดพลาดส่งผลให้เกิดปัญหาในการทำงานหนักๆได้แต่ถ้าเป็นคนที่มีความรู้น้อยหรือว่าไม่เด่นในความสามารถออกในแนวแบบไม่เอาอะไรเลยก็มักจะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะมีการโยกย้ายสถานที่บ่อยหรือชีวิตค่อนข้างขึ้นลงค่อนข้างบ่อยนะฮะหรือไม่ก็ล้มลุกคลุกคลานกันไปเลยวันนี้ผมอู๊ดซูมชะตาซึ่ง Facebook ก็ใช้คำว่าอู๊ดซูมชะตาแล้วก็ในเพจก็อู๊ดซูมชะตา ต้องขอขอบพระคุณในส่วนของช่อง ตำหนักดวงนะครับ แล้ว ท่านไหนที่ต้องการจะดู ในความเป็นตัวตนของเรานะครับ ในฉบับตัวตนที่มีการถอดรหัสชีวิตบ่งชี้ความชัดเจนในความเป็นตัวคุณนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ วันนี้กราบสวัสดีครับ